ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับอันโตโต้คาร์นะครับที่สาขาเนติวันนี้จะมาทำการสัมภาษณ์รีวิวลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่มารับรถกับทางร้านนะครับเดี๋ยวไปพบกับพี่เขาเลยครับครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ชื่อพี่อะไรนะครับ
ผมบอสครับ
พี่บอสนะครับวันนี้พี่บอสมาซื้อรถอะไรครับพี่
ครับผม Nissan X-Trail ครับ
X-Trail นะครับสภาพรถเป็นไงครับพี่
สภาพรถก็เท่าที่โดยดูโดยรวมก็ยังใหม่อยู่เลยครับก็ขับไม่น้อยครับผม
ครับพี่ อ่าฮะ
โดยรวมไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
ครับพี่อันนี้พี่บอสดูมาจากสื่อไหนครับพี่
เห็นทาง Facebook ครับผม
Facebook นะครับเป็นเพจของทางร้านใช่ไหมพี่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับผม
แล้วพี่ก็สามารถตัดสินใจเข้ามาได้เลยครับพี่หรือว่าติดต่อกับเซลล์อะไรกันมาก่อนไหมครับ
อ๋อจริงๆก็เดินเข้ามาดู walk in เข้ามาเลยใช่ใช่
อ๋อเข้ามาดูหน้าร้านเลยแล้วเซลล์คนไหนดูแลครับพี่บอส
ก็จะมีเป็นพี่มาคอยดูแล
อ๋อพี่ยุ
ครับผม
ครับพี่การบริการของเซลล์เป็นยังไงครับ
ก็ดีครับให้ข้อมูลชัดเจนครบถ้วนครับผม
ครับพี่ อ่าฮะก็คือสามารถเข้ามาครั้งนี่เข้ามาครั้งแรกป่ะครับพี่บอสที่นี่
อ่าใช่ใช่ครับ
ครั้งแรกแล้วสามารถตัดสินใจซื้อได้เลย
ครับ
เพราะอะไรครับพี่ถึงสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยพี่ครั้งแรกที่เข้ามา
ก็ด้วยตัวรถที่มันคุณภาพมันดูใหม่อยู่แล้วแล้วก็ไมล์ก็ยังน้อยอยู่เซลล์ก็ให้ข้อมูลครบถ้วนก็เลย ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับผม
อ๋อโอเคครับพี่เดี๋ยวถามพี่บอสนิดนึงครับถ้าเกิดมีโอกาสครั้งที่สองนะครับพี่บอสจะกลับมาที่นี่ไหมครับที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์หรือจะแนะนำเพื่อนเข้ามาไหมครับพี่
ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวน่าจะกลับมาครับหรือว่าจะแนะนำเพื่อนต่อไปครับผม
ได้ครับพี่โอเคเดี๋ยวอยากให้พี่บอสฝากนิดนึงครับอยากให้ทางศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนหรือด้านการบริการหรือว่าภาพรวมโดยรอบตรงไหนไหมครับพี่
ครับ ไม่มีนะครับก็อยากจะให้คงมาตรฐานไว้อย่างนี้ตลอดไปประมาณนั้น
ได้ครับพี่บอสขอบคุณมากครับเดี๋ยวสุดท้ายนะครับให้พี่บอสทำจะเป็นการแบบประเมินในตัวของเซลล์ยูนะครับก็คือการให้คะแนนคือการกดไลค์ถ้าพี่ยูเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่บอสนะครับให้พี่บอสกดไลค์ให้พี่ยูหน่อยแต่ถ้ายังไม่พอใจหรือว่ายังไม่ผ่านนะครับก็ให้พี่บอสนั่งเฉยได้เลยไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ได้ครับ
มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าพี่ยูจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่บอสได้หรือเปล่านะครับพร้อมแล้วมาเริ่มกันครับ1 2 3โอ้โหขอบคุณแทนพี่ยูมากครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณพี่บอสมากๆนะครับในวันนี้นะครับขอบคุณครับเดี๋ยวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ